สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่น้องแพรวาสิมานำเสนอเมนูจ้า เมนูเด็ดๆของเฮาก็คือยำไข่เยี่ยวม้าจ้า กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง สูตรเด็ดพี่น้องจ้า เฮาก็สิแบบว่า มันมีผักเคียงๆก็คือนี่ค่ะ หอมหัวใหญ่จ้า แล้วก็ต้นหอมผักชีจ้ะพี่น้อง สดๆ ซื้อมาจากตลาดสดๆเลยพี่น้อง ว่าแล้วก็น้ำลายแตกพี่น้อง มึงเนี่ย มันก็สิมีไข่เยี่ยวม้ากับไข่เค็มแน่ เดี๋ยวแม่แพรวาสิพาพี่พาน้องมากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เว้าแล้วก็เปรี้ยวปากพี่น้อง เดี๋ยวมาเฮาลองมาซิมเลยเด้อจ้า สูตรเด็ดๆจ้ะ คันผู้ใดอยากฮู้ว่าน้ำจิ้มแม่แพรวาเนี่ยค่ะ ซีฟู้ดค่ะ จะมีสูตรเด็ดๆให้จ้ะพี่น้อง ก็คือกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ก็พิมพ์มาถามได้จ้าว่าสูตรเด็ดๆน้ำจิ้มซีฟู้ดของแม่แพรวาแซ่บจ้ะพี่น้อง อย่าบอกผู้ใด มาแม่แพรวาสิพากินเด้อพี่น้องเด้อ น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเฮาพี่น้อง นี่จ้า กินกับไอ้ไข่เยี่ยวม้าสดๆจ้าพี่น้อง เลิศพี่น้องจ้า หัวหอมใหญ่พี่น้อง สูตรเด็ดเลยพี่น้องนี่เนี่ย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าเคี่ยวไข่เยี่ยวม้านี่เข้ากันคักพี่น้อง เฮาเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องกิน เนี่ยค่ะ แซ่บอีหลีพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่น้องแพรวาสิมีเมนูเด็ดๆจ้ะพี่น้อง สิมาพาพี่พาน้องมากินของเปรี้ยวๆ ยำไข่เยี่ยวม้าพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของแม่แพรวาเลยจ้า ก็จะมีผักเครื่องเคียงเฮากับมีหัวหอมใหญ่จ้า เป็นตาแซ่บผักสดค่ะพี่น้อง แล้วก็ต้นหอมผักชีพี่น้อง แล้วก็ต้นหอมผักชี อันนี้ไข่เยี่ยวม้า แล้วก็ไข่เค็มพี่น้อง สูตรเด็ดๆแม่น้องแพรวาสิมานำเสนอพี่น้องเอ้ย คันผู้ใดอยากฮู้สูตรนะ ให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องกินมื้อนี้ละจ้า เว้าแล้วก็เปรี้ยวปากพี่น้อง เดี๋ยวสิพาชิมเด้อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพากิน นี่จ้ะพี่น้อง สูตรเด็ดนางเอกของเฮาพี่น้อง นี่จ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย สูตรเด็ดพี่น้อง พู้นนะพี่น้อง ตะนายคัก กินเลยจ้า แซ่บครับพี่น้องกินกับ สายกินหัวหอมพี่น้อง มากอีเดียวหัวหอม แซ่บพี่น้อง นี่จ้ะ น้ำจิ้มเฮาเนาะ ราดลงไปเลยพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง สูตรเด็ดๆจ้า แซ่บ ผักของเฮาแซ่บพี่น้อง สด อ้าว เห็นไข่เค็มมั้งพี่น้อง จ้า สูตรเด็ด สูตรเด็ดอีหลีพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดแม่แพรวานี่รับรองประกันได้ แซ่บอีหลีพี่น้อง นะ แซ่บอีหลีพี่น้อง หัวหอมก็หวาน พี่น้อง พี่น้อง นี่พี่น้อง เด็ดๆเลยพี่น้อง นี่เลยพี่น้อง พี่น้องนะ โอ้ แซ่บพี่น้อง สไตล์กินผัก น้องแซ่บเลย แซ่บ พี่น้อง ราดลงไปพี่น้อง
บายจ้า